สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมพุตานนะคะ บานสวยมากค่ะ สีช่อนะคะ วันนี้ โอ้ เมื่อวานก็ว่าสวยแล้วนะคะ วันนี้สวยกว่าเมื่อวานค่ะ สวยไปเรื่อยๆนะคะ สวยแบบไม่หยุดยั้งนะคะ อืม บานสวยจริงๆค่ะ บานแข่งกับมะลินะคะ มะลิ มะลิสีขาว นี่สี สีขาวตอนเช้านะคะ พุตาน แต่ไม่ค่อยหอมอะค่ะเพื่อนๆ จะ เป็นแบบเฉยๆอะค่ะ พอดมแล้วมันก็ไม่หอมอะ เดี๋ยวลองดมดู ลองพิสูจน์ดูนะคะ ว่าจะหอมไหม ก็มี มีกลิ่นแบบอ่อนๆนะคะ กลิ่นอ่อนๆเหมือนเด็กอะค่ะ บริสุทธิ์นะคะ อืม วันนี้สวยมากแบบละมุนนะคะ เห็นไหมคะ ตุ่มๆเลยค่ะ สดๆเลยค่ะ วันศุกร์นะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ โอ้ย ยกให้ไปเลยนะคะ วันนี้พุตานสวยมากค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ปลูกก็ง่ายนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากได้ ใส่ อยากได้พันธุ์เขานะคะ ต้นก็ ทักมาใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวจะ หาวิธีส่งให้นะคะ ก็เอากิ่งเขาไปเสียบลงดินก็จะ ก็ปลูกง่ายค่ะ ก็ติดแล้วค่ะ ก็ มัน มันรดน้ำหน่อยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ติดรากนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ ปลูกง่ายค่ะ แต่เวลาออกดอกนี่ โอ้โห ทั้งปีอะค่ะ เขา ทนทานมากนะคะ ให้เราชมอะ กลิ่นหอมอยู่นะคะ อ่อนๆ แต่ต้องดม ดมใกล้ๆอะค่ะ ถ้าไม่ใกล้ไม่หอมนะคะ ไม่เหมือนมะลิค่ะ มะลิก็จะยืนใกล้ๆก็จะหอมแรงมากค่ะ โอเคค่ะ อืม สวยค่ะ สวย สวยมากค่ะ มากๆเลยอะ วันนี้จะบานสี่ช่อนะคะ เป็นพุ่มเลยค่ะ พุตานนี่เขาเป็นไม้ดอกนะคะ ไม้ที่แบบว่าให้ให้ดอก ให้ชมดอกอะค่ะ ดอกก็จะตูมใหญ่มากแล้วเป็นสองสีนะคะ ในหนึ่งวันค่ะ ก็ เดี๋ยวพอบ่ายๆก็จะเป็นสีชมพูแล้วนะคะ เดี๋ยวบ่ายๆก็จะมา เซลฟี่ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวยๆค่ะ ไม่อยากละสายตานะคะ ชมธรรมชาติ original ค่ะ ไม่มีปรุงแต่งนะคะ ดอกไม้สีขาวค่ะ ว้าว สวยอะไรเบอร์นี้นะคะ ดอกตูมใหญ่มาก นานๆจะออกแบบสวยจริงๆค่ะ วันนี้ละมุนจริงๆนะคะ สีขาวแบบสะอาดไม่มีพวกแมลงมาเกาะเลยค่ะ ทุกวันจะมีแมลงเจาะนะคะ จะไม่ค่อยสวย แต่วันนี้คือทุกทุกช่อจะแบบสมบูรณ์มากนะคะ นี่เห็นไหมคะ ช่อนี้ก็จะกลมสวย ว้าว งามงามค่ะ ใช้ได้เลยอะ อันนี้ก็งาม สีช่อสมบูรณ์มากค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะวิวในสวนนะคะ เดินออกมาก็จะเจอกับพุดตาลนะคะ ดอกโตๆเลยค่ะ ลมเย็นๆนะคะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ เสียงนกร้องค่ะ